นี่ครับผมไปเรียบร้อยแล้วครับผม2,900,000 บาทครับ น้องข้าวกล้องครับผม สุดยอดเลยครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ของ SK Farm ครับที่ ขายควายมาครับเป็นตัวนี้ตัวแรกครับที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับที่ SK Farm นะคุณหมอสรวุฒิ เสร็จกิจได้ขายครับผมนะตัวเดียวนะครับผมนี่2,900,000 บาท เจ้าข้าวเหนียวอยู่ SK Farm กาแฟบ้านควายแคระ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับคุณเอา สุดยอดสุดยอด โอ้ยพี่สมบัติผมกำลังถ่ายคลิปแม่มี่อาบอบนวดก็มีเมื่อกี้เนี่ยผมต้องตัดออกแล้ว
ต้องให้ดูภาพเอ้านายกศิลา
อีกตัวนึงคือตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวใหญ่ใช่ไหมอ๋อนี่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับพี่หมอสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่หมอตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ SK Farm บ้านควายแคระนะครับอำเภอเชียงยืนครับจังหวัดมหาสารคามวันนี้ เป็นวันพิเศษก็คือ น้องสองคนเขาบินมาจากอำเภอแม่จันครับจังหวัดเชียงราย
เชียงรายครับผม
เชียงรายค่ะ
เขามาสู่ขอลูกชายครับ
ข้าวกล้องนะครับเนาะ
ครับมาสู่ขอข้าวกล้องแล้ว
น้องข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ก็ ลูกสาวอีกตัวหนึ่งก็คือน้องข้าวดอ
ครับ
ครับสองตัว ก็ได้คุยได้เจรจากันไป บางส่วนแล้วครับอาจารย์แล้วก็ตกลงปรงใจครับจะยกลูกชายให้ไปอยู่แม่จันครับ
ครับผมอ่านนะครับจิรพงศ์บุรศักดิ์ครับผม จากฟาร์มพะแคะเชียงรายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูจอยนะคะเกวลินมณีทองค่ะ
เชียงราย
อ๋ออยู่ที่เชียงรายนะครับผมได้เริ่มทำฟาร์มควายสนใจเลี้ยงควายครับเริ่มต้นเลยเพิ่งเลี้ยงได้2 เดือนครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบควายชอบเลี้ยงสัตว์ ครับผมแล้วก็ยังรับราชการอยู่ครับผม ส่วนแฟนนี่ก็จะค้าขายออนไลน์ครับ
ค่ะ
แนะนำต่อเลยครับ
ค่ะหนูหลงเสน่ห์ของควายแคระค่ะที่แรกแฟนอยากได้ควายตัวใหญ่แต่ว่าหนูอ่ะเอาควายแคระเข้ามาก่อนเขาเห็นเสน่ห์ของควายแคระแล้วเขาก็
ฮัลโหล เนี่ยลงแล้วทางนี้ไง
เหมือนชอบอะค่ะ
พอดีวันนั้นที่งานกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่เราโชว์ควายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดี น้องแกเดินสวนมาเจอข้าวเหนียวพอดีครับ ก็เลยได้คุยกันนะครับ ก็ได้คุยได้ถ่ายรูปกับข้าวเหนียว ก็น้องเขาถามว่าฟาร์มอยู่ที่ไหนอะไรไง ผมก็บอกว่า search มาง่ายๆครับที่กาแฟบ้านควายแคระ ก็เลยถามน้องเขาว่าจะกลับไหนน้องก็บอกว่าจะกลับวันจันทร์วันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับ พอดีผมรีบกลับมาเพราะว่าลูกน้องโทรไปว่าควายคลอดลูก ปรากฏว่าผมมาถึงบ้านแป๊บเดียวยังไม่ทันเปลี่ยนเสื้อผ้าน้องก็ตามมา <laughs> จังหวะมันจะได้คุยกันนะครับจะได้เจอกัน
จังหวะ จังหวะครับใช่ครับ
วันนั้นถ้าผมไม่รีบกลับมาเราไม่ได้เจอกันนะ <laughs>
ใช่ครับ <laughs> วันนั้นผมก็รีบกลับบ้านด้วยครับแล้วก็เลย
ก็เลยได้คุยกันครับ
แวะ แวะกันกินกาแฟกันแล้วก็
น้องเขาก็เลยขอแบ่งข้าวดอ
ครับเข้ารอก่อน
ครับข้าวดอก่อน
เห็นแล้วชอบเลยค่ะ <laughs> ข้าวดอน่ารักมากค่ะ
แล้วนี้
ครับ
อย่างตัวเขาเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้5 เดือนกว่า5 เดือนกว่า
แต่เรายังไม่ส่งวันนี้ใช่ไหมครับเรา
ห้าเดือน
วันนี้ส่งมอบแต่ว่าเคลื่อนย้ายจริงๆประมาณเดือนตุลาครับ
ต้อง เพื่อจะให้
ให้ได้8 เดือน
ครับ
แล้วก็เข้าโรงเรียนนี้
ที่หมอต้องทำตามกระบวนการอ๋อ
ต้องเข้าโรงเรียนนะให้เรียบร้อย
ให้เขาเต็มวัยก่อนครับ
ครับส่วนข้าวกล้องเนี้ย3 ปีแล้วเคลื่อนย้ายได้เลย คือวันนั้นพอกลับไปแล้วครับ น้องก็โทรกลับมาอยากได้ตัวผู้ ก็เลยไม่รู้ว่าอีท่านไหนก็เลย หลงคารมเลยตกลงให้น้องให้ตัว
คือตัวที่เข้ากล้องนี่แหละที่จะเก็บไว้ครับใช่
ตัวนี้นี่ 3 ปีแล้วนะครับที่มีคนถามซื้อผมไม่เคยบอกใครเลยนะ
อืม
ไม่เคยบอกใคร
ครับ
ผมว่าก็คืออย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ควายแต่ละตัวมันมีเจ้าของ
ค่ะ
มันก็ รอเจ้าของมันนะครับ ทุกตัวอย่างข้าวเหนียวเนี่ย ผมพูดจริงๆนะถ้ามีคนมาให้ผมหลายล้านผมก็ไม่ได้ขายนะ อย่างเจ้าใหญ่เชียงยืนเนาะก็มีคนให้แต่ผมก็ไม่ได้ขาย เราถือว่าเขาเป็นควายเรา
ครับ
ก็อย่างว่าแหละครับ ควายแต่ละตัวมีเจ้าของ
ที่จริงแล้วโทษนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะคะคุณเดียวเพราะว่า ข้าวกล้องเนี่ยคุณพ่อเนี่ยยกเป็นของขวัญแต่งงาน
ค่ะ
ให้น้องแนนกับน้องนัท
ครับ
ค่ะ แล้วพอวันถัดมาพ่อบอกว่าพ่อขาย ข้าวกล้องให้แล้วนะให้คุณอาแล้วนะจะส่งมอบวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็เราทางเราก็ยินดี
ค่ะขอบคุณ
ครับ
มาก
มากๆค่ะ
ครับ
ๆจากหนุ่มอีสานจะไปเป็นหนุ่ม
หนู
ครับหนุ่ม
เหนือแล้ว
หนุ่มเหนือค่ะ
เหนือหนุ่มเหนือครับ
ครับ
ข้าวกล้องเนี่ย ตั้งแต่วันที่เขาเกิดเลยนะครับ วันแรกที่เขาเกิดมาเป็นควายที่มีลักษณะดีมากๆครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงควายแคระมา ตั้งแต่จมูกถึงหางนี่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ หัวโหนกครับ หัวโหนกกลมมนเลยครับ แล้วลักษณะการยืนเขาตั้งแต่วันที่เขาคลอดเขาจะยืนสวยงามมาก ยืนเด่นสวยงาม แล้วก็ท้ายก็ยกครับ แล้วก็แข้งขาทั้งสี่ ตรงแล้วก็สวยงามว่าผางสวยงาม แล้วก็เป็นควายที่รู้อะครับเลี้ยงง่ายมาตั้งแต่เกิดนะครับ แค่เราบอกเราไม่ต้องใช้สัญลักษณ์เชือกนะครับ แค่เราตบหัวเข่าเนี่ยเราบอกสวัสดีเขาก็ทำเลย
ครับ
ก็เป็นควายที่แบบ นั่นมากครับ พูดง่ายแรกๆเลยตั้งแต่เราเลี้ยงมาก็เหมือนเป็นควายคู่บารมีตัวหนึ่งที่เราออกงาน หลังๆมาเนี่ยครับหลายๆปี 2-3 ปีมาเนี่ยข้าวเหนียวจะออกงานน้อยเพราะว่าข้าวกล้องกับข้าวผัดกับพวก ชุดดำก็จะคลอดก็จะเอาออกไปครับแต่ว่าพอดีที่มันเราพอแบ่งได้เราก็แบ่ง เพื่อที่จะได้มาปรับปรุงคอกปรับปรุงฟาร์มนะครับซื้อที่ปลูกหญ้าเพิ่มประมาณนี้ครับ
ครับ
เดิมทีคุณหมอเลือกควายตัวนี้ไว้แบบเป็นตัวส่งต่อจากข้าวเหนียวมาไว้เป็นพ่อพันธุ์คือข้าวกล้องเผื่อข้าวเหนียวอีกหน่อยเขาก็แก่เขาก็
<laughs> ครับ
อย่างเข้าทิพย์มาครับตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นควายสวยตัวหนึ่ง
อายุเยอะใช่ไหมคะ
เราก็จะเก็บไว้ครับแต่พอดียังพี่เดี่ยวแกตะเวนไปทั่วประเทศ แกก็ไม่ได้ ผมก็เลยสงสารแกแล้วคิดว่าก็แบ่งให้แกไปตัวหนึ่ง แล้วก็ได้แชมป์แต่ทีนี้ สาเหตุที่ตอนนั้นผมปล่อยข้าวทิพย์ให้ทีเดียวไปเนี่ย ไอ้ข้าวดอมันเกิดแล้ว เรารู้ว่าอายุต่ออายุเดียวกันนะครับ พ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่แต่เรารู้เลยว่าความสวยงามเนี่ย ตัวนี้เด็ดกว่า
อันก็ขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณพี่กุ้งนะครับที่แบ่งปันข้าวกล้องแล้วก็ข้าวดอให้ผมก็รู้สึกดีใจครับ
ครับผม ครับ
จะพัฒนาควายแคระ ภาคเหนือให้ดีครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับว่า มาจากอั๋นฟาร์มควายแคระเชียงรายครับ
มาพวกเรามาเรียงแถวแล้ว
มาแล้วพระเอกในงานของเราครับผม
มา
นะพระเอกในงานครับ อาจารย์ต๋องสวัสดีครับโอ้ครับผม
ส่งมอบดีใจกับพี่น้องต้องบอกว่าเหตุเกิดที่ม.กาฬสินธุ์
เป็นผลพวง
ผู้ให้กับผู้รับไปเจอที่มหาลัยกาฬสินธุ์
นี่
ก็เลยตามมา
ครับอาจารย์เชิญครับ
ครับผมอยู่ทางนี้ก็ได้ครับ ให้น้องจอยใส่พวงมาลัย
ตรงยังไง
คล้องคอนี่เลย
ใส่เลยเนาะ
ครับ
โอ้
นี่
ดีด้วยนะคะลูกมารับนะคะ มารับ
ครับตอนนี้ก็เป็นการส่งมอบนะครับเจ้าข้าวกล้องนะครับค่าตัว 2,900,000 บาทครับจาก SK Farm บ้านควายแคระสู่อันฟาร์มควายแคระจังหวัดเชียงรายครับผม
มาหมดเลย
สุดยอดเลยครับบรรยากาศครับ
อันนี้เป็นพรรคพวกชาวควายทั้งหมดเลยครับ
พี่น้องครับเบิ้งครับ
มากันทุกจังหวัดเลย
สุดๆเลยครับผม ครับ นี่ครับผมไปเรียบร้อยแล้วครับผม 2,900,000 บาทครับ น้องข้าวกล้องครับผม สุดยอดเลยครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ของ SK Farm ครับที่ ขายควายมาครับเป็นตัวนี้ตัวแรกครับที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับที่ SK Farm นะคุณหมอสรวุฒิ เสร็จกิจได้ขายครับผมนะตัวเดียวนะครับผมนี่2,900,000 บาทเดี๋ยวเราแอบเข้าไปชมบรรยากาศข้างในก่อนนะครับผมนี่ครับผม ขอชมเงินสดๆน้อยครับเบิ่งกันเอาป๊าดสุดยอดเลยครับ ครับ อ้าวโอ้เบอร์ลินได้ขี่รถสปอร์ตคันหนึ่งแล้วเบอร์ลินอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะครับผมสักครู่นะครับ
อันนี้ก็คือค่าสินสอดของน้องข้าวกล้องนะครับ 2,900,000 บาทนะครับโดยที่น้องอันนะครับ ฟาร์มควายแคระเชียงรายเป็นคนส่งมอบให้ นะครับ ครับผมทั้งหมด 2,900,000 บาทครับ ครับผม ขอบคุณมากครับน้องอันครับครับผมครับถ้าถ่ายก็ถ่าย
ข้าวกองครับแม่มาหาไปอยู่เจียงไฮ้นะครับไปเป็นบ่าวเหนือเนอะลูกเนอะวันนี้แม่ได้มาหาบแล้วเนอะลูกปิกบ้านเนาะปิกบ้านไปอยู่เจียงไฮ้กับแม่เนาะแม่มาหาบลูกนะครับ
พวกเราครับมาช่วยกันผูกให้ข้าวกล้องหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวดอมาถ่าย
เป็นคลิปอันเก็บเดี๋ยวตามไปดูคลิป
เดี๋ยวถ่ายข้าวดอด้วยนะครับ
อ้นขับรถ
ยินดียินดี
อยู่ด้านหน้านะพี่ภู
ครับอีกหนึ่งตัวครับผมน้องข้าวดอครับพี่หมอตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
5 เดือน
5 เดือนนะครับน้องข้าวดอนะครับไปที่เดิมครับแต่ว่าก็ต้องรอให้น้องเขาสมบูรณ์ก่อนนะต้องเข้าโรงเรียนก่อน
เอาพวงมาลัยมาสองคอหน่อย
ต้อง ทำเลยตอนนี้ก็ต้องอยู่กับคุณแม่นะครับ
นู่นน่ะ มันมีสองพวงก็เอามาพวงหนึ่ง
ลูก นี่แม่ อันนี้แม่ต่ายเนาะ
แม่ตายครับ
แม่ต่ายครับ กับน้องข้าวดอครับ
ตัวนี้ เขามาจำไว้ครับ อีก3 เดือนถึงจะปล่อยของตัวลูกครับของตัวลูก
ตัวนี้นะครับผม
ครับ
<laughs> เรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติน้องเขาจะเป็นอย่างนั้น อาจจะไม่ได้หรือได้ก็ลองดูครับ
ได้ครับได้
น้องข้าวดอครับผม
ห้อยนิดนึง
1.5 ล้านครับเป็นอีก
<laughs> เอาไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้วเอ้ยน้องลูกเอ้ยมาแล้ว
โอเค
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่ใส่ก็ได้แต่เดี๋ยวน้องก็จะมาถ่ายรูปกับคุณแม่เขาอยู่แล้ว
เอาวิทย์อ่ะ ผมวิทย์ระวังเด้อ
ไปแล้วครับไปแล้วอย่าไปลูกอย่าไป
ระวังเด้อระวัง ไปทานข้าวกัน
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างใน
มันหลายชื่อ